ห้า item ไม่ลับที่จะสามารถเสกลุคนี้ให้กับทุกคนได้ดู มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยตัว brightening นะคะ Mineral Facial Mist นะคะ ที่จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นเหมาะกับการแต่งหน้านะคะ แล้วก็รับเครื่องสำอางให้ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่ สอง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวของกันแดด Tone Up นะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใส แล้วก็ป้องกันแสงแดดทำให้หน้าเราเนี่ยไม่หมองคล้ำระหว่างวันได้อีกด้วยนะคะ อันที่ สาม นี้นะคะก็จะเป็น primer นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยติดกับตัวของรองพื้นนะคะ หรือว่าเครื่องสำอางได้ดีมากยิ่งขึ้น ช่วยควบคุมความมันแล้วก็ทำให้หน้าของเราเล่นแสงสวยๆแบบนี้อีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวรองพื้นตัวนี้ สี่ เอ็น หนึ่ง นะคะ ตัว Ivory Snow ก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนแล้วก็ปกปิดนะคะ ในระดับปานกลางทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปที่จะขาดไม่ได้เลยก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ แป้งนะคะ Ivory Snow นะคะ ที่จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนนะคะ แล้วก็มีสารป้องกันแสงแดดนะคะ พร้อมกับตัวรองพื้นตะกี้ก็มีที่ป้องกันแสงแดดด้วยเหมือนกันเนาะ ก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยยิ่งไม่หมองคล้ำระหว่างวัน แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ item ต่อไปเป็น item ที่ love มาก เพราะมีอะไรทั้งตากับแก้มอยู่ในอันเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เสกลุคในวันนี้มีตาที่มีความสวยงาม ดูสดใส แล้วก็แก้มที่น่ารักนะคะ พร้อมกับการไปเล่นสงกรานต์ในตอนนี้นะคะ และอันสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Fixing Spray นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยล็อกเครื่องสำอางได้ดีมากยิ่งขึ้น มีความเล่นแสงเงาสวย แล้วก็เป็นผิวมากยิ่งขึ้น ทำให้เวลาไปสาดน้ำเนี่ยก็จะไม่หลุดไม่ร่อนออกในระหว่างวัน แล้วก็ทำให้หน้าเราดูสวยตลอดทั้งวันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า item ไม่ลับในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่ตัวของเคาน์เตอร์นะคะของ Cutepress นะคะ แล้วก็จะมีของ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ ที่จะเป็น ไลน์ Official ของ Cutepress นะคะ ก็ยังไงก็ไปติดต่อสอบถามกันได้ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันนะ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย